การตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนมีความสำคัญในการช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ฝ่ายหญิงที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปี จะมีโอกาสที่ตัวอ่อนจะมีจำนวนโครโมโซมผิดปกติ การตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนสามารถช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์ให้สูงขึ้นได้ครับ สวัสดีครับ สิทธิเดชแสงนวล นักวิทยาศาสตร์ ประจำห้องปฏิบัติการพันธุศาสตร์ คลินิก Inspire IVF ครับ การตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนก่อนการฝังตัว หรือที่เรียกว่า Pre-implantation Genetic Testing หรือ PGT นะครับ คือการตรวจคัดกรองตัวอ่อนที่มีจำนวนโครโมโซมปกติ เพื่อทำการย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกให้เกิดการฝังตัวต่อไปครับ เกณฑ์สำหรับผู้ที่ควรได้รับการตรวจ PGT นะครับ มีดังนี้ 1. ฝ่ายหญิงที่มีอายุมากกว่า 35 ปีขึ้นไป เนื่องจากการศึกษาเนี่ยพบว่าฝ่ายหญิงที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปี จะมีโอกาสที่ตัวอ่อนจะมีจำนวนโครโมโซมผิดปกติ หรือที่เรียกว่า aneuploid embryo อยู่ที่ประมาณ 30% แต่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะตรวจพบ aneuploid embryo ก็จะสูงขึ้นด้วย ซึ่งส่งผลทำให้เกิดโรคความผิดปกติทางโครโมโซมได้นะครับ เช่น โรคดาวน์ซินโดรม ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 แท่งเป็นต้นครับ 2. ผู้ที่เคยมีประวัติการไม่ฝังตัวของตัวอ่อนอยู่หลายครั้ง ซึ่งสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการที่ตัวอ่อนมีจำนวนโครโมโซมที่ผิดปกติได้ และ 3. ในคู่สมรสหรือสมาชิกในครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคทางพันธุกรรม เช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นครับ จากที่ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน มีความสำคัญในการช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ เนื่องจากการย้ายตัวอ่อนที่มีจำนวนโครโมโซมปกติ จะสามารถช่วยให้ตัวอ่อนมีการฝังตัวที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน สามารถช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์ให้สูงขึ้นได้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของคลินิกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อที่น่าสนใจใน EP ถัดไป สวัสดีครับ